สวัสดีครับ Mr. Word Expert วันนี้สอนการ Unpivot Table ที่มากกว่า 1 คอลัมน์ Headers ไปเป็น Database Table พร้อมแยกปีกับเดือนให้นะครับ เราเริ่มกันเลยครับ ขั้นที่ 1 ใช้คำสั่ง Home แล้วก็มาที่ Format as Table เลือก Like ครับ หรือเลือกตัวไหนก็ได้ครับ ตอบโอเคนะครับ ต่อมาขั้นที่ 2 คุณมาที่ Data From Table to Range เพื่อเข้าสู่ Power Query ขั้นที่ 3 นะครับ กด Shift ค้างไว้คลิกที่ Channel คลิกขวาเลือก Unpivot Other Column นะครับ ขั้นที่ 4 คลิกขวาที่หัวคอลัมน์ Attribute เลือก Split นะครับ Column by Delimiter ใช้ Delimiter เป็น Space ตอบโอเค ที่ 5 คลิกขวา Remove ขั้นที่ 6 ไปแก้ที่คอลัมน์ชื่อเดือนนะครับ ก็เป็น month ครับ ก็มาดับเบิลคลิกที่ attribute เป็น year สุดท้ายก็ลากไปปล่อย สุดท้าย close and load to ไปเลือก exit worksheet ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็จบเรียบร้อย เห็นไหมครับ คุณจะสรุปเป็น pivot table คุณก็มาที่ summarize pivot table นะครับ exit worksheet เลือกเอานะครับ ตอบโอเคครับ ผมจะเอาปีไปอยู่ที่ row ก่อนนะครับ เอาสาขานะครับ branch ไปอยู่ที่ row นะครับ จากนั้น month ไปอยู่ที่ column นะครับ sales channel นะครับ ไปอยู่ที่ใต้ month สุดท้ายเอา value ไปใส่ value ครับนะฮะโอเค จะเห็นได้ว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปีนี้คุณขายเท่าไหร่ store 1 2 3 นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคุณก็กดใช่ ถ้าไลค์คุณก็กดแชร์ไปที่สื่อสังคมออนไลน์ที่คุณใช้อยู่ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่มาแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ